แล้วก็ สามารถปฏิบัติ ตามกฎระเบียบของวัดได้ไหมเช่น หนึ่ง รักษาศีลไหว้พระสวดมนต์ฟังธรรมะนั่งสมาธิ ปฏิบัติกรรมฐาน นะทำได้เปล่า ทำได้ นั่งสมาธิถือศีลด้วยนะแล้วก็ไม่เล่นการพนันสูบบุหรี่หรือยาเสพติดทุกชนิด ได้เปล่า พยักหน้าเปล่า
ทำทำหน้าพยักหน้า
ได้ พยักหน้ากันเลย ไม่ดูทีวี ไม่นินทาว่าร้ายไม่ทะเลาะเบาะแว้ง เนี่ยทำได้เปล่าถ้าจะไปอยู่ ทำได้ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นหรือหรือส่วนรวม ทำได้เปล่า ต้องพยักหน้าด้วย ทำได้เปล่าเพราะเขาไม่ได้ยินทำได้ แล้วหากเกิดปัญหา การให้ข้อมูลที่เป็น จริงหรือปิดบังความจริงผู้ รองรับข้อมูลยินดีรับผิดชอบร่วมกับผู้ป่วยอื่นๆนะหมายถึงถ้าเกิดพ่อไปทะเลาะเบาะแว้งหรือไม่ทำตามกฎ ที่ที่พ่ออยากจะไปเนี่ยคือผมต้องรับผิดชอบในส่วนนั้นกันทั้งหมด ไม่ว่าจะอะไรก็ช่าง คือเขาต้องรับผิดชอบ ผมต้องรับผิดชอบกันกับน้องนะ มีอะไรอีกเปล่าที่อยากไปอ่ะ แต่คืออยากไปใช่ไหม
แล้วแต่
อยากไปไปรักษา หรืออยากไปให้ให้วัดเขาช่วยรักษาใช่ไหม ดีแล้ว แต่เขาจะเนี่ยที่ผมถามที่ให้พ่อดูเนี่ยมันจะมีเนี่ยเหมือนเขาเขาทำเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาคือมีผู้ป่วยมาเนี่ย เขาก็ต้องมามานี่แหละที่เขาทำให้ดูที่ให้ดูในโทรศัพท์อ่ะ เออนั่นแหละเราก็ทำตามมันนี้เขาได้เปล่า ได้เปล่า ได้ แต่เหมือนแบบ แต่ก็เขาเขาอยู่กันเยอะเบื่อมันก็เป็นครอบครัว เพราะว่านี่เป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วที่เราต้องไปต้องไปรักษาอยู่กับเขา เขามี อะไรช่วยเหลือเยอะแยะอยู่ แต่ผมก็ไม่ได้ทิ้ง เพราะน้องก็อยู่นั่นผมอยู่ใกล้ใกล้น้องด้วย แต่วันไหนอีกทีก็ไม่รู้เพราะว่าต้องเขาต้องไปให้อะไรเนี่ย ไปขอ อะไรนะ ประวัติการรักษาของพ่อ เออแต่ ตกลงอยากไปอยู่ใช่ไหม
โอ้ที่นี่
เออขอที่นี่แหละขอที่จุฬาภรณ์น่ะอยากไปใช่ไหม
ที่ ไม่ได้รักษา
ที่นี่ไม่ได้รักษาแต่อยากไปอยู่ในในที่ที่โทรศัพท์ใช่ไหม อยากไป